สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้ ทีมงานมาถึงแล้วนะครับทีมงานมาถึงแล้วนะครับโอ้ยตื่นเต้นแทนน้องๆเลยนะครับ
โอ้ยอัดกระป๋องมาเลยสวัสดีค่ะ
วันนี้
ตื่นเต้นแทนน้อง
ตื่นเต้นแทนน้องๆมากเลยอะน้องนัททำไมหล่อจังอะ
หล่อ
ฝากด้วยนะครับผมพี่เอาเสด็จแบนครับผมขึ้นนี้พร้อมจวดแน่นอนครับพร้อมเสด็จ
น้อง จวดจ้าดฟัดบึ้ม
สวัสดีค่ะเป็นพลอยเสด็จ
น้องเพชรพลอย
แบนนะคะ
อุ้ยคนนี้ไม่อยากจะคุยด้วยเลยเพราะว่า
โด่งดัง
ไม่รู้ว่าจะอะไรพูดอะไรดีนะ
ลงไปครับ เอาลงก่อนนี้เนาะแล้วจะมาเอาของใหม่เนาะ
นี่เดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อน
ๆเดี๋ยวเพิ่นกำลังเอาเขากล้องมาให้เดี๋ยว
เดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อนกันก่อนนะครับทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับ โอ้โห
เดี๋ยว
นี่นะฮะเปิดวาร์ปอาจารย์นักดนตรีนะครับ หน้าตาดีทุกคนนะครับ หน้าตาดีทุกคนหน้าตาดีป่ะอาจารย์นักดนตรี เสด็จแบนน้องชมพู่
พระเอกเขาคือล่องคือมาล่องรถ
เอ้ย
พักหน้าตาครับ
พระเอกเขาคือมาล่องรถพระเอกเขาแม่สวัสดีค่ะพระเอกเขาคือมาล่องรถ
อ้าว ผู้จัดการสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮีย
เออ เป็นไงน้องชมพู่วันนี้
ตื่นเต้น
เต็มร้อยไหม
ตื่นเต้นอยู่เดี๋ยวขออนุญาตค้นของ
โอ้ยเดี๋ยวต่อไปต้องมีคนช่วยขนแล้วเนี่ยรับสมัครคนขับรถไหมครับ
ฮะ
รับสมัครคนขับรถไหมครับอนาคต
น่าจะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาเสื้อก่อนนะครับเสื้อสาวน้อยเสด็จแบนนะครับวันนี้ตื่นเต้นแทนน้องๆมากเลยนะครับเพราะว่าเราเดินสายมินิคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ ผู้จัดการ
พี่โอ๊ต XL ใส่ได้ไหมอ่ะ
มันมี 2X อยู่นะ
2X นี่นะครับ
มันมี
นี่อยู่เป็นบอพีเอ
มี 2X มีอยู่
ตอนนี้ผม
ไอดีมีอยู่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
โอ้ยสองตัวดิขอบคุณครับ
คนละสองตัว แล้วมีทีมงานพี่
นี่นะฮะได้เสื้อแล้ว
เอาให้ผู้จัดการหน่อยเสด็จแดน
นี่นะครับ
ใช่รวดใช่รวด เสียบ่ชัด
เป็นไงครับผู้จัดการเราเดินสายมินิคอนเสิร์ตครับอยู่เดียวเกิดมินิแบนด์ขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้นครับ
บ่ใส่นะเสียบ่ชัด ไม่รู้เหมือนกัน
มันเกิดขึ้นภายในกี่เดือน1 เดือน
ไม่เกิน1 เดือน
ไม่เกิน1 เดือนมันก็เกิดขึ้นมาแล้วนี่นะครับผู้บริหารบอสโจยมนินทร์ของเรา
แสงจันทร์พระราม 2
โอ้โห นะครับ
เจอกันแน่นอน
ดีใจแทนน้องๆเลยนะครับก็คือเราผมได้เดินสายกับน้องๆนะครับแล้วก็ เห็นน้องๆมีความสามารถแบบ entertain หน้าเวทีนะครับแล้วก็ด้วยเสียงร้องเสียงอะไรหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะน้องนัทคนนี้นะฮะ น้องนัทที่คือผมชอบมากเลยนะครับตอนมามินิคอนเสิร์ตนะครับแต่ว่าอยู่วงใหญ่นะครับก็ชอบแต่ชอบในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ชอบมากครับ นี่ฮะทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับสวัสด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 ีครับเต็มร้อยนะครับเอ้ยไม่ต้องเกินร้อยสิ ต้องเกินร้อยนะวันนี้เห็นกันทั่วโลกนะ อะไรที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกนะ ไลฟ์สดเสียงแบบชัดเจนมากเลยนะ มีการปรับไหมครับมีการปรับไหมถ้าใครเล่นผิด <laughs> เดี๋ยวให้อาจารย์นั่งกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้น้องๆเตรียมตัวความพร้อมกันอยู่เตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเตรียมความพร้อมด้านหน้าเวทีนะครับวันนี้
การบอสโจ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ไม่เคยเห็นกันมาก่อนเป็นไงบ้างหายหน้าไปไหนมาตั้งหลายวัน
ซ่อมรถบัสครับ
โอ้ยตกลงตอนนี้ขับรถคันไหนสรุป
อย่าเพิ่งพูดคำนี้ได้ไหม
โอ้ยยังไม่รู้ใช่ไหม
ชะตากรรม
ฮะ
ยังไม่รู้ชะตากรรม
ยังไม่รู้ชะตากรรมด้วย
แต่ว่ารถบัสอะผมทำของผมไปแล้ว
อ๋อ
คือรถตู้เนี่ยคือในมุมมองอะ รถบัสหาคนขับยาก
อ่า
ป้าแตนหาคนขับยากมาก
อ่า
คือจะรู้ใจคนอะไรเงี้ย
เอาจริงๆก็คือบอกว่าอยากไปอยู่วงใหญ่
ก็อยากอยู่วงในครับ
อ่ะแล้วเสด็จแบนไม่อยากอยู่เหรอ
แต่แบนก็อยากอยู่แต่ว่า
งานสนุกดีนะ
แกอยาก รถใหญ่ไงดูแลคนเยอะ
อ๋อ
อะไรนะ
นะมันก็เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับว่าอะไรยังไงนะฮะนี่บรรยากาศสดๆด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแสงจันทร์ในวันนี้นะครับที่ FC มาให้กำลังใจนะครับด้านหน้าเวทีนะครับเยอะผมเข้าไปแล้วเนาะแต่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศข้างนอกแล้วกันนะครับไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเล่นคอนเสิร์ตแล้วเสียงมันจะดังนะครับที่สำคัญฮะบัตรราคา100 บาทนะครับผมเข้าไปแล้วนี่บัตร เขาเรียกว่าจองโต๊ะด้านหน้าคือเต็มไปหมดแล้วนะครับ เต็มหมดแล้วนะฮะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยเสด็จแบนแบรนด์ใหม่ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในวันนี้ โอ้ตื่นเต้นมากๆเลยฮะตื่นเต้นจริงๆนะครับเพราะว่าไงอ่ะ เดินสายมินิคอนเสิร์ตมาด้วยกันนานนะครับไม่น่าเชื่อว่า จะเกิดขึ้นได้เร็วขนาดนี้นะครับ <laughs> แล้วก็วันนี้นะครับก็มี น้องอุ๋งอิงรับเชิญนะครับกับบอสโจรับเชิญวงสาวน้อยเสด็จแบนนะครับ นี่แม่ๆก็มาให้กำลังใจน้องนัทนะครับ โอ้โห
เพลงใหม่ล่าสุด น้องสาวเราเป็นนางร้ายด้วยน้องออน
ออน
ธิดา
เดี๋ยวไปเอาของกันนะแม่
เป็นบ้านแพง
ครับโอเคไปเตรียมตัวเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอ พ่อข้างในด้วยครับผม
ครับครับ
ครับ
ปังปังเด้อมือนี้
ครับ
น่ารักเด่งดังปังๆนะลูก
เอ เป็นไงล่ะ
ขอกอดอีกหน่อยนะ
เดี๋ยวสิบอกพี่ฮอตดี้จะบอกพี่ฮอตดี้
ขอกอดหน่อย
พ่อกันได้นะครับผม
เดี๋ยวพอกันลูกไปไปไป
เดี๋ยวไปเจอกันข้างในอยู่หน้าเวที
เป็นไงแม่น้องนัทได้ขึ้นเสด็จแบนแล้วเป็นไง
เออ เอ้
น่ารัก
ย
ดีใจแทนน้องไป
น่ารักค่ะ
ดีใจจ้า
เหรอแล้วเรา
น่ารักมากเลยพูดไม่ออก
แล้วเราก็ไม่เห็นน้องขึ้นวงใหญ่แล้วสิเสียใจไหม
เออต้อง
ไม่เสียใจค่ะ
เขาจะได้โบยบินมั่งเขา
เพราะว่า
ใช
จะได้เด่นๆ
เออก็จะ
ใช่
ออก่มั่งเนี่ย
ได้นั่นมึง
แต่ถ้าน้องนัทไม่มีงานน้องนัทก็ขึ้น
ถ้าอยู่
เออ
วงใหญ่เหมือนเดิมนะครับเขา
ใช่ค่ะ
เราก็ไปอีก
วงใหญ่เขาอาจจะไม่เด่นเท่านี้ไง
วันนี้ใช่ครับมาเป็นกำลังใจให้เสด็จแบนทั้งวงเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับ
มาหาลูกสาวด้วยองค์อิง
ไป FC สาวน้อยด้วยค่ะ
อ๋
องค์อิง
องค์อิงก็มาค่ะไปทุกที่ค่ะ
อขอบคุณมาก
ยังจะน่าจะเจอกันบ่อยอยู่
ขอบคุณมาก
เจออยู่
เออ
ครับ
ไม่เห็น
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเจอกันข้างในครับขอบคุณมากครับ
ค่ะไปไป
วันนี้ขอให้มีความสุขกับสาวน้อยเสด็จแบนนะครับแบนน้องใหม่นะครับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่ะตอนนี้น้องๆก็กำลังเตรียมตัวหลายๆอย่างนะครับมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะฮะเราจะต้องติดตามกันเนาะนะครับสาวน้อยเสด็จแบนในวันนี้นะครับวันนี้อาจจะวุ่นๆนิดนึงนะครับน้องๆก็มา sound check ตั้งแต่4 โมงแล้วนะครับวันนี้ เดินทางมาจากบ้านแพงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
เราสองตัวแต่เรา
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนกันนะครับว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ on tour กับน้องๆสาวน้อยเสด็จแบนแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ จะกลับไปบ้านแพงนะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์พิเศษพิเศษนะครับได้รับ หน้าที่ในการทำอะไรนะครับจะต้องติดตามกันนะครับทุกคนฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับก็จะทำคลิปดีๆคลิปสนุกๆมาให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับสวัสดีครับ